วันนี้รู้สึกว่า พอเปลี่ยนทีมใหม่มันก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นก็คาดหวังว่า ทีมน่าจะไปในทิศทางที่ดีครับก็
ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะ ก็คือทีมมีการเปลี่ยนแปลงแบบดูคึกคักกว่าเดิมเยอะเลยครับแล้วก็ มีน่าคาดหวังว่าน่าจะ
มีลุ้น
มีลุ้นแน่อย่างน้อยเพลย์ออฟคือพวกเราแบบ
มีลุ้น เต็มที่
ตาเป็นประกายครับ
อ่าเต็มที่ครับ
ใครไม่เชียร์กูเชียร์ใครไม่เชียร์กูเชียร์กูเชียร์หมดเลย
แล้วแล้วอยากฝากอะไรถึงผู้บริหารบ้างครับให้กำลังใจผู้บริหารครับ
ก็
ก็ขอขอบคุณผู้บริหารนะครับที่แบบทำอย่างเต็มที่คือแบบ อยู่อยู่อยู่กับเราทุกอย่างแบบ
แฟนบอลสัมผัสได้อ่าเราสัมผัสได้ว่าผู้บริหารมีความจริงใจแล้วก็
อ่า
เป้าหมายค่อนข้างดี
ใช่
อ่าแฟนบอลก็สนับสนุนรอ support อยู่ตลอดครับ
และและเราก็เชื่อ ว่าต้องทำได้
ใช่ ครับ